มะริดพันธุ์ไทยต้นละ40 บาทนะคะ พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ คุณลูกค้านะคะ เรียกร้องมาเยอะมากๆเลยว่าพร้อมจำหน่ายยังนะคะ อยากได้ต้นไซส์ย่อมเยานะคะ ไซส์อนุบาลน้องเล็กนะคะ ราคาน่ารักค่ะ และต้นก็มีความแข็งแรงสวยสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ต้นนี้นะคะมีโปรโมชั่น 10 ต้นแถม 1 ต้นนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ เราก็จะเริ่ม จัดส่งนะคะ วันจันทร์นี้นะคะ เริ่มต้นนะคะ เป็นต้นไปเลยค่ะ จนกว่าสินค้าจะหมดนะคะ ตอนนี้ไซส์นี้นะคะ พร้อมจำหน่ายมีอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ต้นนะคะ ติดจองแล้ว 1,000 ต้นนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ ต้องรีบแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ ใช้เวลา 2-3 เดือนนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ สอบถามทางเพจต้นมะริดสวนตั้งสินได้นะคะ หรือว่าจะติดต่อเข้ามาทางเบอร์ 083-555-1656 ได้นะคะ รับรองได้ต้นกล้านะคะ สวยแข็งแรงสมบูรณ์ไม่ผิดหวังค่ะ มีรับประกันทุกต้นเลยนะคะ รับรองจัดส่งไม่ตายแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ